สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกลับบ้านเดียวหลังใหญ่ โครงการศุภาลัยการ์เด้นวิลล์รังสิตคลอง2บ้านใหม่มากๆค่ะ อายุบ้านเพียง 5 ปีเท่านั้น บ้านโครงการคุณภาพทำเลดีสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการคลับเฮาส์สระว่ายน้ำฟิตเนส สวนสาธารณะขนาดใหญ่ 2 แห่งเข้าออกโครงการด้วยระบบ Easy Pass ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงถนนในโครงการกว้างมากๆ บ้านเดียว แต่ความสุขเต็มๆหลังเดียวจบครบทุกความสบายด้วยขนาด 55.7 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถหน้าบ้านทิศเหนือมีพื้นที่รอบบ้านออกแบบสวนได้ตามใจเลยค่ะ แถมฟรี แอร์ 3 ตัวแถมฟรีเคาน์เตอร์ครัวแถมฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำแถมฟรีผ้าม่านทั้งหลังแถมฟรีโต๊ะกินข้าวแถมฟรีโซฟาตกแต่งใหม่ทั้งหลังหิ้วกระเป๋า พร้อมอยู่เลยครับ เดินทางสะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องเข้าคลองบ้านตั้งอยู่คลอง2รังสิตนครนายใกล้ฟิวเจอร์รังสิตดรีมเวิลด์โรงเรียนโชคชัย โรงเรียนนานาชาติสยามเพียวเพลสรังสิตมหาลัยนอร์ทกรุงเทพเทสโก้โลตัสรังสิตคลองสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน หาของกินง่ายมากๆ ร้านอาหารเยอะมากๆ พิเศษหลังนี้ ขายต่ำกว่าราคาประเมินราคาดีทำเลเด็ดหมดแล้วหมดเลยนะสนใจโทรเลยค่ะ 081-467-9969 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ มีแค่หลังเดียวในโครงการ จองวันนี้ก่อนใครคว้าไป หลังเดียวจบครบทุกความสบายโทรเลย 081-467-9969